บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มกำลังตั้งกล้องทดสอบไมโครโฟนไร้สาย ตอนนี้ป้าส้มเดินออกมาระยะห่าง ห้า เมตร แล้วป้าส้มก็จะเดินออกมาห่างเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ห่างออกมาประมาณ สิบ เมตรนะคะ สิบ เมตร สิบห้า เมตร ประมาณนี้ค่ะ เดินไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยววันหลังกลางวันค่อยทดสอบเนาะ ตอนนี้ค่ำมืดแล้วป้าส้มเดินอยู่ได้แค่นี้ เดินกลับมาในระยะ สอง เมตร หนึ่ง เมตร ระยะใกล้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เรามาดูประสิทธิภาพของไมโครโฟนตัวนี้กันป้าส้มลองเล่นๆดูเมื่อตะกี้คิดว่าใช้ได้แจ๋วเลยนะ ในราคาแบบนี้ค่ะ ราคาไม่ถึง สองร้อย บาทนะป้าส้มดูมาจากช่องของเชฟโจ๊กกับพี่แอน สองคนเขาจะมีไลฟ์สดกันบ่อยๆเนาะ แล้วเขาก็ใช้ไมโครโฟนรุ่นนี้ค่ะป้าส้มก็เลยลองซื้อมาใช้ดูบ้าง ปรากฏว่าใช้งานได้ดีค่ะ ในราคาประมาณนี้เราก็ซื้อมาลองได้เนาะ สำหรับมือสมัครเล่นแบบเรา เดี๋ยวป้าส้มจะ อีกคลิปหนึ่งกลางวันป้าส้มจะพาเพื่อนๆทดสอบอีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้คือเห่อค่ะ เพิ่งได้มาวันนี้กลับมาจากที่ทำงานค่ำมืดแล้ว ก็เอามาลองเล่นดู ลองเล่นอยู่ในบ้านแล้วแหละ ก็คิดว่าใช้ได้ดี ก็เลยออกมาลองที่สวนกุหลาบของป้าส้มนี่แหละ อยากจะอวดกุหลาบด้วย กุหลาบน่ะคือดอกหายไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้วเขาก็โผล่ขึ้นมาอีกเนี่ยค่ะ พร้อมกับช่อใหม่เลยเห็นไหม ช่อใหม่หมายความว่านี่ก้านนี้กิ่งนี้เนี่ยเพิ่งเกิดมาเนี่ยค่ะ ประมาณสองสัปดาห์ได้ช่อดอกตูมเต็มๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะ แจ่มแจ๋วไหมล่ะ ไม่รู้ว่าจะอวดไมโครโฟนหรืออวดกุหลาบดีเนาะ อยากอวดไปหมดเลยสำหรับวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ป้าส้มพามาชมแค่นี้แหละ